6บ้านเลขที่ 19
มาขูดดูว่าได้อะไรมั้งเนี่ย
อะไรเอาเหรียญคุณเลยเธอต้องเอาเหรียญเล็ก
ทำไมอะเหรียญใหญ่ก็ได้ไหม
ๆมันเหมือนกันไหม อ่ะทำไมอันนี้มีดาว อ๋อแน่ เอาไปปิดเน็ตก่อนรีบๆเดี๋ยวมันจะกินเงิน ปิดประตูดู ฉันก็ทำเป็น ทำไมฉันจะทำไม่เป็นวงเล็บ
ไม่ได้อะ
ถ้าไม่มีไก่ก็ทำไม่เป็น
อันนี้ไม่ได้อะ
98
5U ดูว่าจะได้ 5U กลับมาไหม
Tomorrow morning I will take 100 million for us. Okay. แล้วแกก็หัวเราะขี้แตก ถ้าเราไม่ไปกลมอันนี้เลยเรามามันเอาอันนี้เลยก็ได้มันบอก เพราะว่าถึงอ๋ออันนี้มันเป็นใบเสร็จใช่ไหม ถูกไหม
ใบเลขนี่แหละ
ใบเลข
ใบเสร็จด้วยใบเลขด้วย มันมีบาร์โค้ดนั่นน่ะ เช็คได้ไง
ฮัลโหล สวัสดีวันศุกร์น้องหยกบอก น้องหยกมาอ่านหนังสือพรุ่งนี้ไปสอบ
เหมือนอันนี้จะได้ 3U นะ
ขอให้ได้10นะจ๊ะคนสวย
10 ล้านเหรอ
เจ้า10 ล้านอยู่
อุ้ย หมื่น เหมือนอันนี้ได้ 3U ได้แค่ 3U นี่แหละ
3ก็ได้ทุนอยู่เด้
ไม่ ไม่ได้สิ
ก็ได้ครึ่งหนึ่งอะ
ซื้อมาใบนี้อะ 5U
อืม
Zebra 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 อุ๊ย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  อันนี้ได้กี่ยูอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเหมือนได้6ยูอ่ะ
อ้ายดีใจด้วย ได้ทุนหมาได้ทุน
ได้แหละ6 ยูอ่ะ มันเหมือนประมาณว่านี่มันมีไอ้นี่3ตัวแล้วถึงจะได้เนี่ย ใช่ มันจะเป็นอย่างเงี้ย3 3 3ถ้ามีอันเหมือนกัน3อันนะก็คือได้เงินข้างหลังนี้
ใช่
แสดงว่าอันนี้อันนี้ได้3ยูอันนี้อันนี้อันนี้ได้3ยูแสดงว่า6ยู
เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปไปด้วย